เบอร์สิบเจ็ดเตรียมเดินทางนะครับท่านผู้ชม เรามาส่งเบอร์สิบเจ็ดกัน เบอร์สิบเจ็ดจะไปจริงๆเหรอ หาเบอร์สิบเจ็ดคุณเล็กสวัสดีค่ะแอดขอให้เดินทางอย่างปลอดภัยนะใจหาย ใจหายเลยค่ะคนน้อย ครับผม อย่าเพิ่งไป เบอร์สิบเจ็ดจะไปจริงๆเหรอนะครับเอาเบอร์สิบเจ็ดครับตั้งลำนะฮะตอนนี้ ตั้งลำแล้ว จะไปหน้างานนะครับ เดี๋ยวจะไปขุดที่กองปูนต่อฮะ รถแขนยาวอย่างนี้เขาไม่ถอดแขนอ๋อหางปลายยาวอยู่ครับ ช่วงยาวอยู่น่าจะโอเคอยู่ เรามาส่งทางเบอร์สิบเจ็ดกันนะครับอีกหนึ่งคันนะฮะวันนี้ ใช่ไหม ใช่ป่ะเออใช่ฮะขึ้นรถแล้วเออรถหางปลายังไม่ได้ไปครับตอนนี้ มารับเบอร์สิบเจ็ดนี่เอง โอ้เบอร์สิบเจ็ดนะครับทุกคนครับ มาส่งทางเบอร์สิบเจ็ดกันนะครับตอนนี้ โอ้ไปแล้วอีกหนึ่งคันครับผม เอารอบนี้เป็นเบอร์สิบเจ็ดครับ เมื่อเช้านี้ก็เป็นเบอร์ยี่สิบแปดนะครับ ที่เดินทางเนาะ รอบนี้เราก็จะเห็นเบอร์สิบเจ็ดนะครับไปอีกหนึ่งคันครับผมโอ้ยนะครับ วันนี้เท่ากับแมคโครออกนอกพื้นที่ไปสองคันแล้วนะครับ บ๊ายบายนะครับขึ้นรถแล้วครับ เบอร์สิบเจ็ดขึ้นรถแล้วครับ แอดพูดซะจะร้องไห้เลย <laughs> เอางานเลี้ยงต้องมีวันเลิกรานะครับก็ เมื่องานเสร็จเมื่อภารกิจใกล้จะจบ ทุกคันต้องแยกย้ายนะครับไปทำหน้าที่ของตัวเองเนาะ ที่ทำอยู่นะครับเอาไว้เจอกันไม่ชาติต้องการนะเบอร์สิบเจ็ดนะ เดินทางปลอดภัยนะครับ เบอร์สิบเจ็ด ค่อยๆขึ้นไปไม่ต้องรีบ เออ ค่อยๆใจเย็นๆเก็บข้าวเก็บของแล้วนะ ไม่ลืมอะไรใช่ไหม เออเก็บให้หมดนะเสื้อผอกเสื้อผ้า เออ ข้าวของเครื่องใช้เก็บไปให้หมดแปรงสีฟอกสีฟัน เออ มาอยู่ที่นี่ตั้งเดือนหนึ่ง เออถึงเวลาต้องเดินทางละเออ ใจหายเลยนะครับ เบอร์สิบเจ็ดไปแล้วอีกหนึ่งคันอย่าร้องไห้นะครับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะครับเพราะว่า ภารกิจเราใกล้จะจบแล้วนะครับ วันที่สิบก็ปิดจ็อบแล้วนะ ฉะนั้นนี่เราจะเห็นภาพแมคโครนะ เริ่มทยอยออกเรื่อยๆนะครับทีละคันสองคันเนาะ ตอนนี้นะครับเบอร์สิบเจ็ดก็ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปแล้ว <laughs> เดินทางปลอดภัยนะครับ เอาใครจะไปส่งเบอร์สิบเจ็ดนะครับเตรียมตัว หาที่นั่ง เรียกเอาจะนั่งตรงไหน เออ ไปส่งถึงบ้านเลยนะ เอฟ ซี นะ ตอนนี้กำลังขึ้นรถ ช่วงยาวครับเป็นรถลากรถลากหางปลาเนาะช่วงยาว ก็ประจวบเหมาะกับเบอร์สิบเจ็ดคอยาว ก็น่าจะพอดี ตอนนี้ก็ ขึ้นรถเรียบร้อยแล้วหนึ่งคันนะครับรอ รอจอกตอนนี้ไม่น่าจะไม่ได้ออกตอนนี้แหละน่าจะเป็นกลางคืนเนาะเพราะว่าวันนั้นใครนะ อีกคันหนึ่งอ่ะเออมาไม่ทัน ออกตอนกลางคืนอ๋อ คันไหนนะเบอร์สิบใช่ไหมเออเบอร์สิบออกกลางคืน วันนั้นเราก็ไม่ได้ส่งเบอร์สิบนะเขาออกกลางคืน นะฮะ วันนี้เบอร์สิบเจ็ดรอบเย็น ก็ รอดูว่าจะออกกี่โมง นะครับ ออกกี่โมงกันเนาะ พี่เดือนขอบคุณมากๆเดินทางปลอดภัยนะครับ พี่เดือนร้องไห้แล้วนะตอนนี้ นะฮะ ตอนนี้ เอฟ ซี ก็จะไปส่งนะครับ เอาเก็บข้าวเก็บของอีกหนึ่งคันครับวันนี้เป็นคันที่สองนะครับ ที่เตรียมออกเดินทางเนาะ นะฮะไป ไปบ้านนะไปอยู่กับที่บ้านนะครับกลับไปบ้านละ ส่วนหน้างานก็ การทำงานก็นะครับใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับวันนี้ก็เปิดหน้าดิน นะชั้นหนึ่งออกหมดแล้วนะครับโซน B ตอนนี้กำลังจะเจาะที่โซนใต้ดินนะครับคาดว่าจะเจอคนงานอยู่ข้างล่างเนาะ อยู่ใต้ตึก นะครับ อยู่ใต้ตึกนะครับ ไม่นานนะครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้านะครับ <laughs> ใจเย็นๆได้ เพราะว่า กลางคืนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งออกมา เออ เออเพราะว่ากลางคืนมืดเออ อ่าทีมแมคโครก็ใจเย็นๆครับเออที่ขุดอยู่ เออเดี๋ยวงานเสร็จก่อน <laughs> เอาไม่เป็นไรครับเสร็จก็เสร็จมาไปนะครับ การทำงานต้องต้องต้องทำให้เสร็จ นะตามกำหนดนะครับเพราะว่า ปิดจ็อบแล้ววันที่สิบนะ สิบพฤษภาคมนะนะก็ ถือว่าต้องเคลียร์พื้นที่นะครับ นะส่งมอบพื้นที่ให้กับเจ้าของนะครับพื้นที่เหมือนเดิม นะ แล้วก็พวกเราทุกคนนะครับทีมแมคโครทีมกู้ภัย จากหลายๆที่นะครับก็ต้องเตรียมตัวเดินทางนะครับ ตอนนี้แมคโครเบอร์สิบเจ็ดขึ้นรถแล้วนะครับ มา ดูกัน นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะส่องกล้องไปที่หน้างานนะครับตอนนี้น่าจะยังไม่ออกหรอกเพราะว่าน่าจะติดเวลา นะครับขอบคุณพัฒคุณพัฒ พัฒชัยนะครับ ส่งซุปเปอร์สติ๊กเกอร์มานะครับ จันทาเนาะนามสกุลจันทาขอบพระคุณมากๆครับผมเป็นกำลังใจให้นะฮะ ตอนนี้ก็ น่าจะติดเวลานะช่วงนี้ น่าจะเป็นทุ่มหนึ่งแล้วแหละนะครับ นะหรือว่า กลางดึกหรือเปล่าไม่รู้อาจจะนอนสักคืนหนึ่งนะ เพราะว่าวันนั้นเบอร์สิบก็นอนคืนหนึ่งนะ เขาถึงกลับนะครับเราก็ไม่ได้ส่ง แต่ว่าตอนนี้ก็ เบอร์สิบเจ็ดรอบค่ำนะครับนะ ออกกี่โมงเนาะนี่ เอานี่ครับอีกหนึ่งคันครับ รอติดตามถ้าส่งได้เราก็จะส่งนะถ้าส่งไม่ได้ก็ นะก็รู้กัน <laughs> รู้กันแค่เรานะว่าเดินทางกลับเท่าอ่าอีกหนึ่งคันแล้วนะฮะ รู้กันแค่เรานะนะแล้วก็ ขอบคุณที่มาช่วยนะครับนะตลอดสามสิบวันที่ผ่านมานะ